มาเดี๋ยวพามาดูหลังจากฝนตกนะครับ อันนี้เป็นภาพก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ดูตกค่อยๆแรงนะครับ เราจะสังเกตว่าข้างหน้าไม่มีน้ำเลยนะครับ พอฝนผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ โอ้น้ำที่ไหนเต็มทุ่งนาเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูหลังจากฝนตกเอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำเยอะมากเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับ อ่าบ้านแอดมินตกวันแรกนะครับ ที่อื่นเขาตกมาสองวันแล้วครับ ที่นี่ตกวันแรกนะครับ ตกมาวันเดียวแบบก็หึมเลยครับโหดูน้ำครับ จากตอนแรกไม่มีน้ำเลยครับ ตกมาทีเดียวครับโน่น้ำเต็มทุ่งนาแล้วมั้งหนึ่ง <laughs> ได้น้ำเลยครับท่านผู้ชมนะครับโนนเปียกชื้นหนูวัวก็ตากถนนตากฝนนะครับ ชุ่มชื้นกันนะครับนี่ฮะตอนนี้เขาหว่านข้าวแล้วครับเนี่ยหว่านข้าวแล้ว ข้าวมันเกิดแล้วครับน้อยๆเนี่ยตอนนี้ได้พอดีครับ เจอฝนนะครับ เจอฝนแล้วก็พอดีเลยนะครับ ได้น้ำพอดีนะครับ ก็เห็นว่าฝนมาสุดท้ายวันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะครับนี่วัวก็ได้ร่มแล้วนะครับน้ำตามถนนหนทางนะครับ เต็มเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีน้ำอยู่ครับ ตามทุ่งนานะครับเนี่ยจากร้อนหลายวันนะครับ วันนี้มาก็จัดเต็มเลยครับ ถือว่าตกแรงเลยนะครับ ในช่วงฤดูนี้นะครับ ที่เพิ่งตกแรงมานะครับ ผมอยู่ในโรงเรือนนะครับ ตกสนั่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ไหนตกกันบ้างก็ทักทายกันเข้ามา